สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมหลายท่านด้วยเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมา เล่นปืนที่เรียกได้ว่า มันเพิ่ง buff มาในซีซั่นที่ สิบเอ็ด นะครับ เรียกว่ายังไงดีล่ะ มัน buff ลดแรงดีดนะครับ แล้วก็ทำให้ยิงเนี่ยตัวกระตุกขึ้นนะครับ แล้วเวลาโดนยิงก็ตัวกระตุกน้อยลงอะไรประมาณนั้นแหละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือมันทำให้เล่นง่ายขึ้นอะสำหรับปืน พี เก้าสิบ หรือว่า cbr4 นะครับ ที่มันมี skin แดงไปล่าสุดเนาะ skin Mystic นะครับ ใครมี skin Mythic ก็ดีใจด้วยนะครับ เอฟเฟกต์แม่งโคตรอลังการนะครับ ใครที่เครื่องไม่แรงมาเจอปืนนี้ยิงนี่คือกระตุกแน่นอนครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่อย่างผมก็แค่ skin ธรรมดาก็พอแล้วนะครับ เราก็ยิงหัวที่หัวตำแล้วนะครับผม หมายถึงโดนยิงนะ เออ ครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นปืนที่ผมมองว่าเป็นปืน meta ในซีซั่นนี้ก็ว่าได้นะ เป็น meta ใน SMG แล้วกันนะครับ ถามว่าโกงเท่าพวก Fennec พวก เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ อะไรอย่างงี้ไหม พอสู้ได้ครับ พอสู้ได้ แต่มันจะดีตรงที่ว่าหนึ่งเลยกระสุนแม่งเยอะ เคยจำ meta ที่หนึ่ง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 เก้าไบสันได้ไหมครับ ที่มันเข้ามาแรกๆ แล้วแม่งแบบโคตรโกงยิงยังไงก็ตายนะโดนตรงไหนก็ตาย อารมณ์เดียวกันเลยครับผม แต่ว่าซีซั่นนี้จะเป็นของ cbr4 หรือ พี เก้าสิบ นะครับ ของแต่งตามนี้เลยนะครับผม เน้นระยะยิงนะครับ ลดแรงดีดแนวนอนด้วยลำกล้องนิดหน่อยนะครับ เน้นแม่นยำอะไรเงี้ย เวลาสเปรย์ระยะไกลนี่คือแบบโหชิวๆนะ ปืนนี้ยิงระยะไกลผมมองว่า พอๆกับไบสันเลยนะครับ คือนิ่งเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็บุกผมมองว่าการบุกเนี่ยทำได้ดีกว่าไบสันนะครับ เพราะว่า อัตรามันลั่น แปดสิบ เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถ ที่จะ prefire ในระยะเผาขนได้นะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไรล่ะ คือ reflex ได้หลายตัวประมาณ ห้าสิบ นัดดิคือ ห้า ตัวเรียงวิ่งตามกันมา reflex สลับสลับ ห้า ตัวได้อยู่นะครับ คือค่า ห้า ตัวภายในแม็กเดียวได้ชิวๆสบายๆเลยนะครับ ครับผมก่อนที่จะไปชมคลิปไฮไลท์ใน rank Legendary นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เก็บแต้มนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วก็ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาจริงนะครับ ช่วงนี้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ ไป ครับผมนะวันนี้วันนี้ก็มาอยู่กับด่าน Nuketown รัสเซียนะครับ Nuketown อะไรวะ มันเปลี่ยนชื่อยังวะ น่าจะเป็น Nuketown ธรรมดาละมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ มา มากับปืน พี เก้าสิบ นะครับ หรือ cbr4 นั่นเองนะครับผม ไป ลุย ไป มาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปาระเบิดย้อยๆไปเลยครับผม ยัดไปให้หมดครับ อย่าไปกลัวครับ ตายหนึ่งครับ เฮ้ย ตายสองครับ มีตัวอยู่ขวามือ โอ้โห เก็บไปสามครับผม ถือว่าดีนะ ผมมองว่าดีนะ แต่ปืนมันค่อนข้างที่จะ เบาไปนิดนึง โอ้โห เยอะว่ะ มันไอ้นี่ไม่ทันอ่ะ ต้องเรียกว่าไงอ่ะ ตรงนั้นน่าจะมาตัวหนึ่งครับข้างหน้าผมเลยเนี่ยนั่นไหนว่าแล้วออกมาแล้วตาย หลังมาจะมาครับสลับเกิดแล้วมั้งเนี่ย ก็สวนหน้าแหกไปสิครับ ตายไปอีกมาดิ กด ยู เอ วี ช็อค อาร์ ซี ไปครับผม ตามรถบังคับเลยครับผมเห็นไหม Attacker เราจะตามรถบังคับนะครับ โอ้โหไม่ไหววะ ลูกซองโดดอย่างเดียวโดดแล้วไม่ยิงนะลูกซองทีมเรานะ ก็มาดิทำไมอ่ะ ปืนแดงแล้วมันยังไงวะ ไม่เก่งหรอกแต่ก็ได้หมดอ่ะ พีไฟไปดักไว้เลยครับถ้าเราสู้ไม่ไหวนะหลังน่าจะสลับเกิดแล้วครับ รอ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 ยังไม่สลับเกิดเราก็พยายามวิ่งนะ โอ้โห ถ้าผม drop shot สักหน่อยนะไหวนะเว้ยเมื่อกี้นี้แต่แบบเออ ช่วงนี้ก็เล่นน้อยลงนะครับฝึกน้อยลงก็อาจจะกากไปบ้างนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม มีตัวในรถเอ้าสวัสดีครับน้องโอ้โหไม่ไหวว่ะขวามือไม่มีใครกันเลย ถ้าขวาผมวัดได้อยู่นะก็น่าจะไหวอยู่ นำเก้าสิบแล้วครับ โอ้โหไม่ไหวว่ะ ปืน เอ็ม หนึ่งสาม นี่มันเราแพ้ทางอยู่นะคุณผู้ชมปืนเรามันเน้นบุกนะครับแคมได้ก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างจะบุกดีกว่านะ เวลาเจอรถบังคับให้กดยิงรัวๆนะครับกดแท็บๆนะกดแท็บนะไม่ใช่กดค้าง
Run.
หมดหมดหมด โอ้โหจะตายแล้วเพื่อนสวยมาดิเฮีย กูไม่ได้เล่นนานเว้ยไอสัตว์พอกูหมดไฟแล้วกูก็กลับมาโมมีใหม่ได้ไฟกูอะเรียบร้อยไอเฮียมัวแต่โม มัวแต่โมไอเวนตะไล เฮ้ยอือหือ ทามี่โคตรเฮียคุณผู้ชมง้างระเบิดอยู่แม่งลูกซองวิ่งมา ตายโหงไปสิครับน้อง
ยิงกันให้ตายห้องไปเลย
ไม่สดเว้ยอย่าสดแค่นั้นเอง โอ้กระตุกกระตุกกระตุก หลบหลังรถดีที่สุดครับถ้าจะยืนจุดให้เพื่อนนะ attacker ไม่จำเป็นต้องไล่ยิงอย่างเดียวนะครับเราพยายามทำเกมให้เพื่อนนะให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ ถ้ามีคนยิงแล้วก็มีตรงรถไฟไหม ตายครับ ก็ขาวถ้าจังหวะเราจะบวกเนี่ยเปิดไปเลยนะครับไม่ต้องงก ถ้างกมันก็จะโดนยิงหัวทิ่มแบบเมื่อกี้นี้นะครับ มาครับผม โหเฮียวัดเกือบไม่ได้ พี เค เอ็ม เฮ้ย โกงนะครับ พี เค เอ็ม ผมบอกเลยแต่ว่าผมมองว่ากระสุนช้านะผมยืนโล่งๆเมื่อกี้เขายังลากเป้าไม่ค่อยโดนผมเลยนะ กระสุนช้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแน่นอนครับ พี เค เอ็ม นะครับ เอ็ม หนึ่งสาม ยังสู้ยากเลยผมบอกเลยไอ้ พี เก้าสิบ เนี่ย patch เนี้ย โกงจัดเลยนะ มี step เล่นด้วยสักหน่อย drop shot โดดยิงสไลด์ยิงเนี่ยผมบอกเลยชิวๆ โอ้โหนี่ไงเฮียโมแต่โมชิวๆไอ้สัสยิงเขายิงหัวกูไหลเลย หัวไหลคืออะไรวะ มาครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่า cbr4 หรือ พี เก้าสิบ นะครับ patch นี้เนี่ยผมบอกเลยว่า เป็นอะไรที่โกงนะเออปืน meta เลยนะกระบอกนี้นะครับเป็นไงคือแบบ โกงเกินจนต้อง เอ็ม วี พี อะครับเท่านั้นเองนะครับผมมันไม่เท่าไหร่หรอกนะ patch ก่อนนี่ก็คือชุดแรกสิบนัดแรกก็คือเอาไม่อยู่เลยนะเพราะมันดีดมากนะครับแต่ patch นี้เนี่ยทำให้แรงดีดสิบนัดแรกมันนิ่งมากนิ่งโคตรๆนะ buff มาก็ buff มาซะเยอะเกินเลยนะครับ patch หน้าผมให้ได้เลยเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดน nerf แน่นอนนะครับกระบอกนี้นะครับ ใครมี skin แดงก็ดีใจด้วยนะครับที่เก็บไว้นะครับได้ใช้ยาวๆเหมือนพวกโฮเกอร์เฟนเนกอะไรอย่างนี้แน่นอนนะครับผมสำหรับ skin แดง cbr4 นะครับไปจัดกันได้นะครับผมนะแล้วก็มีโหมดใหม่ด้วยนะเป็นโหมด Snowball นะครับก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับใครเครียดใครเครียดนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ